Notre mine
แค่เสร็จแล้ว
ravie.
ใช่ น่ากินมาก
เราชิมกันเลยดีกว่า
โอเคครับ
ลองดูว่าโอเคหรือเปล่า นี่
ต้องกลางด้วย
กลางด้วย
นี่ อืม อร่อยนะ มันเหมือน
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหมูสับเนาะ
ใช่ มันเป็นรสชาติแบบมักกะโรนี เออ ใช่ เหมือนมักกะโรนีผัดตอนเด็กๆ
เนอะ
บวกกับ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับมารวมกัน
อืม
แล้วก็มีฝีมือนะคะพี่อ๋อม
เออเพราะว่าเราช่วยกันทำไหมคะเอ๊
อืม <laughs>
ถามเลยดีกว่ามีแฟนหรือยังเอ้า
มีแล้ว
ว้ายเลิศชอบถูกใจ
ถามตรงตอบตรง
ถูกใจเจ้ มีแล้วเป็นเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายโอ้โห
เป็นผู้หญิงค่ะ
เคยมีแฟนเป็นผู้ชายหรือเปล่า
เคย คือจริงๆแล้วจิ๊บ
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เรา <laughs> ถามเจาะลึก
ไม่จริงๆแล้วเขาอะคบสลับกันมาเรื่อยๆ
จริงว่า
คือเดี๋ยวก็ผู้หญิงเดี๋ยวก็ผู้ชายมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่เรียนแล้วด้วย คือจริงๆแล้วจิ๊บมองความรักอะจิ๊บไม่ได้มองว่าเขาคือเพศอะไร แล้วก็ไม่ได้จำกัดความรักว่าจะต้องเป็นแค่หญิงชายอะไรเงี้ย ความรักเราสามารถรักได้ทุกเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
คือโอเค ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่แบบถูกต้องตามธรรมชาติ แต่คือถ้าเกิดเขาเป็นคนที่จิตใจดี เขาเป็นคนที่ดีอะแล้วเขารักเราจริงๆ จิ๊บว่าแค่นั้นมันก็พอแล้วสำหรับความรักอะไรเงี้ย
แล้วคุณคุณพ่อคุณแม่ทราบ
คุณพ่อคุณแม่รู้ค่ะ เวลาจิ๊บ
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
จิ๊บ ก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่จิ๊บก็อธิบายให้ฟังว่าเออสิ่งที่จิ๊บต้องการจิ๊บไม่ได้ต้องการแบบจำเป็นต้อง fix ว่าแบบเฮ้ยจะต้องผู้หญิงหรือจะต้องผู้ชายอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
จิ๊บแค่ดูว่าเขาคือใครแล้วแบบจิตใจเขาเป็นยังไง
เป็นยังไงมากกว่า
ใช่เพราะบางทีแบบคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาเป็นมันทำให้แบบจิ๊บมีความสุขทำให้แบบความรักเรามันดีทำให้เรา happy อะไรเงี้ยจิ๊บก็เลือกสิ่งตรงนั้นดีกว่า
อืมแล้วเคยอกหักหรือเปล่า
โอ๊ยลืม <laughs> ลืม
เคยลืมเลยเคยลืมแล้วเวลาน้องจิ๊บอกหักเป็นยังไงร้องไห้เสียใจฟูมฟาย
เป็นแนวแบบนางเอก เอ็ม วี เอางี้ดีกว่า
ร้องไห้แบบว่าน้ำตาไหลพรากฟังเพลงแล้วก็เศร้าซึ้ง
ถูกต้องเขาคอย
ฝนตกปึ้ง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 อย่างงี้
ยืนกลางฝน
เออ
เวลาอกหักทีก็จะเป็นนางเอก เอ็ม วี ตลอดชอบเล่นเอ็ม
อืม
วี ค่ะถ้าเวลาเสียใจ
อืม กี่วันหายอ่ะ
แล้วแต่อาการค่ะ ถ้าแบบเจ็บมากก็ก็ยาวหน่อยอะไรเงี้ยเจ็บน้อยก็เบาๆ
อืม
soft ๆอะไรเงี้ย
เคยแบบยาวนานสุด
ครึ่งปีค่ะ
ของน้องจิ๊บ โอ้ยนานนานนานไปอ่ะ
ครึ่งปีนี่คือร้องไห้ทุกวันครึ่งปีอีกอีกครึ่งปีนี่คือแบบทำใจได้แล้วเริ่มไม่ร้องไห้
จริงหรือเปล่า
<laughs> เบ็ดเสร็จรวมกันปีหนึ่ง
เฮ้ยมันนานไปนะน้องจิ๊บเขาบอกเลิกเราหรือเราแบบมันไปด้วยกันไม่ได้จริง
เขาทิ้งกระจายเลย เขาไม่บอกเลิกด้วยอยู่ๆเขาก็หายไปเลยจิ๊บว่าจริงๆแล้วเวลาถ้ามีความรักนะพี่อ๋อมจิ๊บอยากให้คนที่รักเราอ่ะ
จริง อ๋อ
คือถ้าเออถึงแม้ว่าจะเลิกรักเราแล้วอ่ะแต่คือถ้าเกิดนึกถึงความรู้สึกดีๆอ่ะไม่ว่าคุณจะผิดแค่ไหนก็ตามอยากให้พูดความจริงกับเราดีกว่าว่า
พูดมาเหอะเนอะ
เออถ้าจะเลิกก็เลิกถ้าไม่รักเราก็บอกไม่ใช่อยู่ดีๆแบบหายไปไม่รับโทรศัพท์แล้วแบบอ้าวหายไปไหนอ่ะเราก็ต้องยิ่งโทรเราก็ต้องยิ่งเป็นห่วงนึกออกมา เยอะ
บอกหน่อยเถอะอะไรอย่างงี้เห่มือนเคยมีแบบว่าเรื่องราวแบบตลกตลกบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ใช มีสมัยตอนจิ๊บเรียนเนี่ย จิ๊บไปแอบชอบรุ่นพี่คนนึงเขาเป็น ความรู้สึกจิ๊บคือเขาเป็นทอม
อืม
สมัยเด็กๆเลยจิ๊บอยู่ประมาณป หก พี่เขาอยู่ประมาณมหนึ่งมสอง
เป็นนักกีฬาโรงเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะ
วิ่ง น่ารักคอนเซปต์คือตอนสมัยเรียนคือคนผมสั้นจะเป็นทอมเพราะฉะนั้นแล้วใครผมสั้นเราเหมารวบ
ว่าเขาเป็นทอมแน่ๆอืม
แล้วก็ แล้วเราก็รักมากเราก็ปลื้มก็แบบ เขียนจดหมายไปหาทุกเบรกเลยนะแบบพักกลางวันอย่างเงี้ยพักสิบนาทีพักบ่ายอย่างเงี้ยก็จะ
อืม เออ
เอาจดหมายไปสอดไว้ใต้โต๊ะเขาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนเย็นก็ส่ง message คุยโทรศัพท์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยคุยเขาก็คุยกับจิ๊บดีอะไรเงี้ยแล้วจิ๊บก็แบบตั้งใจไว้ว่าวันนี้แหละจะขอเขาเป็นแฟนตอนนั้นเป็นงานกีฬาสีวันนั้นพอไปเจอเขากะว่าจะแบบไปบอกรักแล้วเดินไปปั๊บไปเจอว่าพี่คะ
ฉันจะต้องบอกรักเขาเออ
เออ ผู้ชายยืนอยู่ข้างๆเขาเขาบอกเออจิ๊บมาพอดีเลยเนี่ยแฟนพี่เอง
ตึงเป็นนางเอก เอ็ม วีอีกรอบหนึ่ง
น้องจิ๊บก็
<laughs> แรงเลยแรง
เสียใจมากคืออ้าวเป็นบทเรียนสมัยเด็กๆกับขำๆว่าแบบผมสั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นทอม
ไม่ใช่ทอมนะคะ แล้วเคยแบบว่าคบนานสุดกี่ปีอะคะ
เนี่ยแหละค่ะคนนี้นานสุดหกปี
หืม นาน
หกปี
แต่แพ้พี่อ๋อม
พี่หยอมเท่าไหร่
แปด
โอ้โห
นบัดนาวนี้
โอ้ยนานมา
ชนะไว้
ก แต่งเลย
นะฮะ รอแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปตัดชุดร้านเพื่อนน้องก่อน
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจิ๊บ
มีชุดแต่งงานไหมนะแต่งงานเก๋ๆเปรี้ยีว
ม ชุดแต่งงานสวยมีร้านหนึ่งแนะนำเป็นชุดแต่งงานวินเทจสวยมา
ๆเฮ้ยชอบเห็นไหม
ก แล้วเป็นแบบแนวอังกฤษก็มีนะมีเรื่องแบบเป็นชุดแนวอังกฤษเลยจิ๊บชอบจิ๊บชอบมากจิ๊บความฝันจิ๊บคือถ้าไม่ไปงานนะ
คุยกันเรื่องผู้หญิงแล้ว จริงเหรอ
จิ๊บก็จะใส่แต่งงาน
<laughs>
แต่คงแต่งไม่ได้แต่ว่าก็คือเล็งไว้ว่าแบบ
แต่งแต่งได้ไม่เป็นไรสมัยนี้จริง
ไม่แต่จริงๆแล้วนะหมอดูดูดวงทุกคนบอกเลยนะว่าเนี่ยแหละ
ว่า น้องจิ๊บต้อง
เนื้อคู่เรา
จริงหรือเปล่า
จริงเขาบอกชาตินี้ไม่ได้แต่ง เนี่ยเนื้อคู่เราเพราะชาติที่แล้วไปทำ
ทุกคนเลยไหม
หมอดูทุกคนพูดเหมือนกันหมดทั้งทั้งที่แบบหมอดูก็
เราไม่เชื่อใช่ป่ะ
โอ้ไม่เลยเขาเรียกว่างมงายดีกว่า
<laughs> เออ
วันๆจิ๊บไม่ทำอะไรจุดธูปแบบคุณหมอสวัสดีค่ะอย่าอย่าให้รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เออ <laughs> เออ
เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วน้องจิ๊บเพิ่งไม่รับงานแล้วก็บินไปสงขลา
เพื่อ
ไปดูดวงแล้วก็บินกลับมา
จริงหรือเปล่า
จริง
เพราะว่าคนนี้แม่นมาก
มีคนบอกว่าหมอดูคนนี้แม่นมากถึงขนาดดูแล้วช็อกหงายหลัง คือหมอชื่ออะไรยังไม่รู้แต่รู้ว่าหมอดูหงายหลัง
<laughs>
ดูแล้วแบบ <gasps> ไม่จริงอย่างนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรานั่งทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่แอมทำขนมหวานให้ทาน
เฮ้ยเขาชอบ
อืม จริงนะ
จริงเขาชอบขนมหวาน
โอเคเริ่มเริ่มงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
Les feuilles mortes se ramassent à la pelle, les souvenirs et les regrets aussi. En ce temps-là, la vie était plus belle. Et
และวันนี้นะคะเมนูของหวานที่จะทำให้น้องจิ๊บนะคะ น้องที่สดใสร่าเริงของเรานะคะ ทานแล้วจะต้องร้องกรี๊ดแน่นอนค่ะ ก็คือ โยเกิร์ตฟรุตสลัด ง่าย เรามีโยเกิร์ตนะคะ แล้วเราก็มีผลไม้ที่อยู่ในตู้เย็นของเรานะคะ ก็จะมีแก้วมังกร ฝรั่ง แอปเปิ้ลองุ่น แคนตาลูป แล้วเราก็จะมีสับปะรดนะคะ มีเยลลี่ แค่นี้เองค่ะ ง่ายดายมากๆ เริ่มทำเลยดีกว่า
Moi qui t'aimais, nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟน้องจิ๊บก่อนแล้วกันค่ะ